อ่ะเห็นนะครับเจ็ดส่วนสามเจ็ดนะครับ เอ่อเราพยายามทำให้ตัวส่วนเนี่ยเป็นพวกเก้าซ้ำหรือไม่ก็เก้าซ้ำแล้วตามด้วยศูนย์นะครับ สามเจ็ดถ้าคูณด้วยสามมันจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าคูณด้วยเก้าก็จะกลายเป็นเก้าเก้าเก้างั้นก็เลยต้องคูณด้วยสามแล้วก็คูณด้วยเก้า งั้นที่ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยสามแล้วคูณด้วยเก้า ออกมามันกลายเป็นตัวนี้เข้า นะเก้าเก้าเก้า เก้าซ้ำกันสามตัวพอดีตัวเศษนั้นก็สามตำแหน่งเหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยออกมาเป็น ซ้ำทั้งหมดครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า ซ้ำนะครับอ่าหนึ่งรอบของการซ้ำมีสามตำแหน่ง เขาสนใจผลบวกของ ทศนิยมตำแหน่งที่ร้อยจนถึงสองร้อย นะครับงั้นมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตำแหน่งก็สองร้อยลบร้อยแล้วบวกหนึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งรอบมันทีละสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันหลายรอบเลย กี่รอบล่ะ เอาร้อยหนึ่งตั้งเอาสามหาร สามสิบสามสามมันเก้าสิบเก้ามันจะเหลือเศษสอง แปลว่าสามสิบสามรอบกับอีกสองตำแหน่ง สามสิบสามรอบกับสองตำแหน่ง งั้นสองตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็หมายถึงตำแหน่งที่สองร้อยกับตำแหน่งที่กับตำแหน่งก่อนหน้านั้นคือตำแหน่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ โอเคนะครับ หนึ่งรอบการซ้ำนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งเป็นแปดเป็นเก้า หนึ่งบวกแปดบวกเก้าได้สิบแปดนะครับ เอาละแล้วมีทั้งหมดสามสิบสามรอบนะครับ ทีนี้ไอ้ตำแหน่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับสองร้อยเนี่ยมันเป็นเลขอะไร วิธีการเช็คก็คือให้เอาตำแหน่งของมันเนี่ยหารด้วยรอบก่อนแล้วดูเศษ หนึ่งรอบคือสามงั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหารด้วยสามแล้วดูเศษ มันเหลือเศษหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปเหมือนกับ ตำแหน่งหนึ่งครับ เราไปดูว่าตำแหน่งหนึ่งเป็นเลขอะไรตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งหนึ่งมันเป็นเลขหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับ งั้นตำแหน่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เลขหนึ่งครับ ส่วนตำแหน่งที่สองร้อยครับ เอาตำแหน่งไปหารด้วยรอบ ทำไมอ่ะ อ๋อ อ่ะโอเค มาดูต่อไปนะครับตำแหน่งที่สองร้อยนะครับสองร้อย เอาไปหารด้วยรอบคือสาม นะครับมันจะเหลือเศษสองครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปดูในตำแหน่งที่สองนะครับไปดูตำแหน่งที่สองนะครับพบว่าตำแหน่งที่สองเป็นเลขแปด เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สองร้อยจะเหมือนตำแหน่งที่สองคือเป็นเลขแปดนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น ผลบวกตั้งแต่ตำแหน่งที่ร้อยถึงสองร้อยก็จะเท่ากับผลบวกของสามสิบสามรอบรวมกับ เลขโดดในตำแหน่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับเลขโดดในตำแหน่งที่สองร้อยนั่นก็คือหนึ่งกับแปดนะครับ หนึ่งรอบได้สิบแปดสามสิบสามรอบก็เอาสามสิบสามคูณ แล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกแปด นะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งกับแปดบวกกันได้อีกเก้ารวมกันก็หกร้อยสามนะครับ โอเค